ทำไมพระพุทธเจ้าพูดแต่เรื่องทุกข์ เรื่องสุขที่ทุกคนใฝ่หา พระพุทธองค์ผ่านมาหมดแล้ว ได้มาหมดแล้ว แต่ทรงออกไปหาสิ่งที่สูงส่งกว่านั้น เพราะเห็นว่าความสุขที่มีอยู่นั้น มีการเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงแท้ จึงไปหาสุขที่เที่ยงแท้และไม่เปลี่ยนแปลง ที่พระองค์พูดเรื่องทุกข์ เพราะทรงเห็นแล้วว่า ทุกคนที่พระองค์รักไม่ว่าพระบิดา พระมารดา พระนางพิมพา พระราหุล หรือแม้แต่พระองค์เอง ก็ต้องแก่มีความแก่กันทุกคน ต้องเจ็บหนีความเจ็บไปไม่พ้น ต้องตายหนีความตายไปไม่พ้น ความหวาดหวั่นในการที่จะต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เกิดขึ้น ทั้งจากของรักและต้องจากตัวเราเอง แม้แต่ตัวเราก็ต้องตายด้วยหรือนี่ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของอริยสัจ พระองค์ไม่ได้ให้กลัวทุกข์ ไม่ได้ให้หนีทุกข์ แต่ให้กำหนดรู้ทุกข์นั้น พระองค์คิดอยู่ว่าคนเราต้องแก่ เจ็บ ตาย พลัดพรากจากของรัก อะไรเป็นสาเหตุ อ๋อ การเกิดนั่นเอง การเกิดเป็นสาเหตุนั่นเอง เพราะคนเราเมื่อเกิดมาแล้วจึงต้องตาย ดังนั้นสาเหตุของการตาย ความเจ็บทั้งหลายนั้นมาจากการเกิดนั่นเอง แล้วทำไมการเกิดเป็นทุกข์ ทั้งที่นำความยินดีมาให้ การเกิดในความหมายของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร ที่พระพุทธองค์บอกว่า ชาติการเกิดเป็นทุกข์นั้นหมายถึง เมื่อเกิดแล้วก็จะพาเอาความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก ความทุกข์โศกทั้งหลายมาด้วย ที่พระองค์ตรัสอย่างนี้คือให้เห็นถึงที่สุด เพราะเมื่อของรักทั้งหลายต้องพลัดพรากไป ทุกข์ทั้งหลายจึงเกิดขึ้น ไม่เราจากเขาไป เขาก็ต้องจากเราไป ไม่วันใดวันหนึ่ง คนเพลิดเพลินอยู่กับความสุขภายนอกทางโลก ลืมนึกไปว่าคนที่เกิดมาแล้วต้องตาย คนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ต้องแก่ คนแข็งแรงสุขภาพดีก็ต้องเจ็บ ประมาทว่าเกิดมาแล้วไม่ตาย ลืมไปว่าการเกิดนั้นก็มีความตายมาด้วย ในความสุขเป็นหนุ่มเป็นสาวนั้นก็มีความแก่มาด้วย ในความพอใจที่มีความแข็งแรงมีกำลังก็มีความเจ็บป่วยมาด้วย พระพุทธองค์จึงไม่ให้ประมาทในชีวิต ทำชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีค่า จึงทรงชี้เข้าไปที่เรื่องทุกข์ เพื่อตักเตือนคนที่กำลังอยู่ในความสุข ให้กลับมามองสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นให้ชัดเจนว่า เรากำลังละเลยสิ่งสำคัญอะไรไปหรือเปล่า โดยพระอาจารย์สุรพจน์ สัทธาธิโก